สวัสดีค่ะ Hello everybody มาเจอกับน้องใหม่อีกแล้วนะคะ Welcome to my channel guys. วันนี้มาเจอกับน้องใหม่อีกแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ สบายดีไหมคะทุกคน วันนี้น้องใหม่จะมารีวิว ขาตั้งกล้องนะคะ อะไรเอ่ย ขาตั้งกล้อง สั่งมาจาก Lazada นะคะ 450 บาท ดูซิว่ามันจะมีคุณภาพดีแค่ไหนนะคะ การมีพัสดุส่งมาที่บ้านทุกวัน พูดผิดต้องขออภัย มันเป็นอะไรที่เหมือนได้รับของขวัญ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากที่สุดเลยนะคะ มันช่างดีอะไรจริงๆ พรุ่งนี้จะมีอะไรส่งมาให้นะ ช่วยคิดหน่อยค่ะทุกคน ทั้งๆที่สั่งเองจ่ายเองทั้งนั้น โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องใหม่ด้วยนะคะ อากาศร้อนมากเนาะ ดูดิ มันจะได้อะไร ตื่นขึ้นมา ตอนนี้ 11 โมงนะคะ ตื่นขึ้นมาก็มีพัสดุมาส่งให้แล้วอะ อะไรมันจะดีเบอร์นี้ ผมก็เซอะก็เชิงอย่าว่ากันนะคะ นี่ โอ้ดูกล่องแบ้เบน บี้เลย <laughs> กล่องบี้ไปหมดเลย โอ้ตายเลย ตายเลย นี่ เป็นขาตั้งกล้องแบบนี้นะคะทุกคน ไหนดูสี เสียงรถข้างนอกดังเข้ามาต้องขออภัยด้วยนะคะ ประกอบไงอะต้องอย่างนี้ ใช่ไหมอุ้ยเหี้ย เออแน่นหรือยังวะเนี่ย แน่นแล้วใช่ไหมทำไมมันหันหมุนไปไม่หยุดเลย นี่ สั่งจาก Lazada โอ้ มันจะใช้ได้ดีแค่ไหน 450 บาท มันจะมีคุณภาพดีแค่ไหนนะคะ เผื่อใครอยากจะสั่ง ก็จะมีก็ขยายให้มันสูงได้ สูงได้เท่านี้ เป็นไง ความสูงมันได้เท่านี้ มันไม่มีรายละเอียดบอกให้เลย คือรายละเอียดต้องไปอ่านใน Lazada นะคะ ในนี้ไม่มีรายละเอียดก็จะมีประมาณนี้ เห็นไหมคะ โอ้ย ผม วันนี้ยังไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะ วันนี้ ปกติตื่นมาตอนเช้าจะต้องแบบ สักนิดนึง แต่ว่าวันนี้ไม่อะ รู้สึก ไม่สบายตัวสักเท่าไหร่ โอ้ย 450 บาท ไม่คุ้มเลยนะจ๊ะ คือมัน ขามันกลางไปอะค่ะ มันไม่ตั้งอะ คือมันก็สามารถตั้งได้แหละ แต่มันงองแงงงองแงงอะ เวลา ถ้าเกิดเวลาเราใส่โทรศัพท์ลงไป มันก็จะ ลื่นอย่างเงี้ย เข้าใจไหมคะทุกคน แต่โดยรวมแล้วก็โอเคนะ ถ้าแบบใช้แบบใช้จับอะ โอเค ใช้จับเงี้ย ได้อยู่ ถ้าใครอยากจะสั่งก็สั่งได้นะคะ แต่ตอนนี้ลดราคาอยู่นะ Lazada ลดราคาอยู่นะคะ ตอนนี้ เป็นไง โอเคไหม แกมีพัสดุส่งมาทุกวัน มันช่างเซอร์ไพรส์เหลือเกิน อุ้ย มีคนส่งของมาให้ด้วยอ่ะ เปล่าหรอก สั่งเองจ่ายเองเนี่ยแหละจ้ะ ไม่มีใครจ่ายให้หรอก ไม่มีใครส่งของมาให้แต่อะไรทั้งสิ้นนะคะ จ่ายเองจ้ะ สั่งเองจ่ายเองนะจ๊ะ ไม่มีเงินจะกินข้าวอยู่แล้วเนี่ย แต่มีเงินสั่งของ โอเคค่ะ โดยรวมก็สรุปว่าโอเคนะคะ แต่เพียงแต่ว่ามันเวลาเราตั้งมัน มันไม่มี limit ว่า ถ้าเกิดเราจะต้องการจะตั้งสูงอ่ะ คือเราจะต้องแบบ ก็โอเคอยู่นะ ก็หุบขาเข้า ได้อยู่แหละ แต่ว่าเวลาใส่โทรศัพท์ลงไปอ่ะ ต้อง เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมคะทุกคน ขออนุญาตมองตรงนี้นะ ขออนุญาตมองอันนี้นะ เห็นไหม มันก็โอเคอยู่ ก็โอเคแหละ น้องใหม่ใช้เวลา คือส่วนมาก ถ้าที่น้องใหม่ซื้อแบบนี้ ส่วนมากน้องใหม่จะใช้เวลาออกไปข้างนอกนะคะ เวลา คือน้องใหม่จะไม่ใช้ไม้เซลฟี่นะคะ ไม้เซลฟี่ไม่ชอบ น้องใหม่จะใช้แบบนี้นะคะ ใครมีขาตั้งกล้องที่แบบว่า perfect บ้างไหมอะ โอ้โห ผมเราเนี่ย <laughs> ใครมีขาตั้งกล้องแบบที่แบบ perfect บ้างไหมอะคะ พอแนะนำบ้างไหมแบบดูดีหน่อยอะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร ดูเหมือนจะมีสาระ แต่ก็ มีสาระนั่นแหละนิดนึง <laughs> ดูเหมือนจะไม่มีสาระ แต่มันก็ไม่มีสาระนั่นแหละ โอเคนะคะ ถือว่าโอเคนะ แข็งแรงดี มันถือว่ามันเต็มไม้เต็มมือดี มันแบบ เวลาเรานึกออกไหม เวลาเราจะถ่ายอะไร เราจะต้องถ่ายให้เต็มไม้เต็มมือใช่ไหม เสียงรถข้างนอกดังเข้ามาต้องขออภัยนะคะ วันนี้แสงอาจจะมืดหน่อยนะ น้องใหม่ไม่ได้เปิดไฟ มันร้อนนะคะ ไม่ได้เปิดไฟ เพราะว่าแสงข้างนอกมันก็สว่างแล้ว เพียงแต่ว่าเสียอย่างหนึ่งก็คือเสียงรถเข้ามากันนั่นเอง ถึงแม้ปิดเสียงรถก็เข้ามาได้นะคะ ขามันก็จะประมาณนี้ มันก็จะมีแบบเหมือนมียางที่เหมือนมีที่ยึดอยู่อะเห็นไหมคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ไม่มีอะไรมาก แค่จะมารีวิวขาตั้งกล้องนี่แหละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะห่างเหินจากคลิปกินนิดนึง แต่เดี๋ยวจะตำแตงกินนะคะ วันพรุ่งนี้ อยากกินตำแตงนะคะตำแตงกุ้งสดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ น้องใหม่ไปแล้ว บ๊ายบาย Love you all รักทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ